โปรแรงแห่งปีกับกล้องวงจรปิดติดบ้าน ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบจัดเต็ม และดูออนไลน์ผ่านมือถือได้แบบทั่วโลก IP Miloop กล้องติดบ้านที่ความคมชัดระดับ Full HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มาพร้อมระบบ IR Cut ตัดแสงอัตโนมัติที่จะทำให้ภาพคมชัดมากขึ้น และในส่วนของตอนกลางคืนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะเจ้าตัวนี้มีอินฟราเรดมาให้ถึง 6 ดวง ภาพคมชัดสุดๆ แม้จะอยู่ในที่มืด และนี่นะคะคือภาพจริงของตัวกล้อง ไม่ว่าจะซูมเข้า ซูมออก ภาพก็ไม่มีแตกบอกเลยว่าชัดมากๆ มาพร้อมกับระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว Motion Detection จับภาพอัตโนมัติ ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว ส่งแจ้งเตือนเข้ามือถือทันทีเมื่อมีการเคลื่อนไหว เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi รองรับสัญญาณ 2.4G สัญญาณแรงภาพชัดไม่มีสะดุด ติดตั้งได้ทุกมุมบ้าน ตัวกล้องหมุนได้รอบทิศทาง 355 องศา จะหมุนซ้าย หมุนขวา ขึ้นหรือลงก็สามารถทำได้ มาพร้อมกับเลนส์กว้างไม่เหมือนใครถึง 120 องศา เก็บครบจบทุกเลน และจะได้ภาพกว้างๆสวยๆแบบนี้เลย ดูออนไลน์ง่ายๆ ผ่านมือถือได้แบบนี้เลยจ้า และสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลา ที่สำคัญนะคะ กล้องหนึ่งตัวสามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือได้หลายเครื่องแบบนี้เลย ตัวกล้องมีไมค์และลำโพงในตัวสามารถบันทึกได้ทั้งภาพและเสียง และที่สำคัญสามารถสื่อสารได้สองทางจากตัวกล้องไปมือถือและจากมือถือมาที่ตัวกล้องก็ได้
โบกมือให้กล้องหน่อยลูกโบกมือให้กล้องหน่อยจ้าสบตาโบกมือหน่อย เออ นั่นแหละ
ดีไซน์สวยหรูแข็งแรงทนทาน มีช่องใส่ Memory Card มาพร้อมกับโหมด Loop Recording ลบไฟล์เก่าบันทึกไฟล์ใหม่ได้แบบอัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวเมมเต็มเลยจ้า ติดตั้งง่ายๆใน 3 ขั้นตอน 1. ใส่ Memory Card 2. ดาวน์โหลดแอป 3. เชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวกล้อง ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถดูภาพผ่านมือถือได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังก์ชันขนาดนี้ ภาพชัดขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะคะ วันนี้เราขอจัดโปรโมชั่นให้จากปกติ 1,390 บาทเราไม่ขาย วันนี้นะคะเราจัดไปให้เลยเหลือแค่ 790 บาทใช่แล้วค่ะ 790 บาท สินค้าด่วนมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย